สวัสดีจ้าพี่น้องนี่เดินทางผ่านอ่าฮอดขอนแก่นแล้วพี่น้อง
ผ่านอีหยังไอ้แขก
ฮะจักแล้วเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งปิ้งไก่เนาะค่ะ
นั่งไหน
นั่งนี่ก็ได้นี่ฮ่มๆนี่ว่าอยากกินตำบักหุ่งปิ้งไก่เห็นนี่ก็จอดเลยย้านหิวข้าวก่อน กดกระดิ่งด้วยเออ
ดังดีนั่นเนาะแนวคะแนนเขาละกดหนี
เออ ตัวนี้ออกแล้ว
ขอบคุณแม่เบนค่ะ ขอบคุณเนาะเอาไปกดเท่านั้นนะ
แม่เบ็นมาเลยเด้อบัดนี้เด้อ
แม่เบนเพิ่นให้มาขึ้นแล้วขอบคุณแม่อันนา
อ่าแม่อาก็ให้แล้วคือนี่
ใครแล้ว
เออ
กำลังใจ
ลูกชายอยากได้ของเล่นนะบัดนี้
อ่า มีอะไรบ้างครับคุณพี่
นี่ดิอ่าโอ้เมนู
อุ้ย
แต่ว่าไก่ยังไม่ได้นะคะ
อันนี้ตำอะไรครับเนี่ย อันนี้ตำป่าแล้วครับ
ตำกุ้งสดว่ะ
แล้วเอาตำกุ้ง
ใช่ค่ะ
เอาตำมันนี่หนึ่งครับพี่
ตำทะเลบ่คือมีปูมี
แต่ตำทะเลรวมเพิ่นน่ะตัว เอาอีเอายังไงแค่
โอ้มีลาบมีก้อย
เอาเอาดิบ แต่ว่าเอาปูเอาสุกเนาะ มันมันแยกสุกแยกดิบได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
เอาปูสุกแต่ว่าเอากุ้งดิบ
เอาอันนั้น บ่เอาสะดุ้งไหมล่ะ
อ๋อได้ค่ะ
แต่ว่ากุ้งเอาเอากุ้งดิบนะ
อ่าเอาเมนูเยอะแยะเลย
กุ้งแช่น้ำปลาก็มีไอ้แค่กินนะ
บ่อยากปานใดหัวแต่กินข้าวโอ้นี่ยำก็มี
ในยำนี่ตำอะไรเนี่ยเออตำป่ามีไหมพี่
ต่างๆมีค่ะ
แล้วก็เอาตำป่าอีกหนึ่งแต่ว่าเอาไม่เผ็ดมากนะครับ ไม่เอาเผ็ด ทีนี้ถอดอืมถอด
ทอดไก่
ทีเดียวไอ้เคียแต่เมื่อกี้เขาเจ้ามันสีหวานหวานมันบ่แม่นบ่
ปลาทอดสมุนไพร
จะมันจะปลาทอดสมุนเอากินบ่
อืมเออแต่ปากกาสิกินเลือกเอาเลยไม่แค่กินข้าวแล้ว
กิน เอา
กินข้าวกับไข่ละ
เออปลาทอดสมุนไพรก็ได้
สิกินเบิดอยู่บ่
จัด
เบิดแล้ว
เอาไอ้
ก็เอาอันนั้นไงพวกปีกไก่ทอดอิหยังนี่เด็กอ่านเบิ่งเขาร้านเขาอยู่
จงกีมันอยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหน้านี่อยู่นี่แนะนำเพิ่นแหน่
ต้มแซ่บเอ็นแก้วก็มีนะคะต้มแซ่บ
อัน อันนี้เหรอครับ อันเอ็นแก้ว
ใช่ค่ะต้มแซ่บเอ็นแก้วค่ะ
เป็นยังไง
เอ็น เอ็นหมูบ่
ค่ะพี่
เอ็นหมูไหมใสใส
มีต้มยำกุ้งไหมครับนี่
ต้มยำกุ้ง
เออเอาต้มน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะ
น้องมานะบ่เคยกินต้มอ่าเอ็นแก้วพี่น้องแต่ส่วนส่วนมากส่วนมากของซุมแขกก็บ่กินดอกเอ็นแก้วส่วนมากสิกินก็เป็นแบบต้มพะโล้ขาหมูจั่งซี้นะที่มันติดมาจั่งซี้
จำนี่ล่ะ แล้วแค่เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
อืมบ่เอาบ่อยากอิ่มแล้ว เพราะว่าอั่นแค่ตื่นแค่ตื่นขึ้นมาตีห้าน้องมานะปลุกตีห้า
ที่จะกินเบิดเอา
ก็เลยหิวข้าวแต่เช้าก็เลยได้ไปแวะเติมน้ำมันอิหยัง
เอาเอาไว้กินนำกันนั่นล่ะ
ต้มต้มยำกุ้งมีค่ะ
แล้วก็เอาต้มยำกุ้งแล้วก็ข้าวข้าวเจ้าสอง
เออแค่เอาข้าวเจ้าก็ได้
เออ กินมันถือว่าเบิด
ต้มยำกุ้งเอาน้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำข้นครับคุณพี่
น้ำข้นนะ
คือสวดเลยใส่
สดๆเลย
หนูขอทวนเมนูนะคะมีตำป่าไม่เผ็ดมากหนึ่งตำทะเลอ่ากุ้งดิบหนึ่งปลาทอดสมุนไพรหนึ่งต้มยำกุ้งหนึ่ง
จ้ะ
ข้าวสวยสองนะคะรับเครื่องดื่มอะไรไหมคะ
มีเอ่อ มันมีน้ำอัดลมอยู่ในนั้นเอาน้ำสามารถเอาน้ำอัดลมเข้ามากินเองได้ไหม
มี อ๋อมีมาใช่ไหมคะอ๋อได้ค่ะ
มีมาครับพี่ งั้นเอาเป็นน้ำน้ำแข็งเลยครับ
แล้วก็สั่งน้ำแข็ง
ได้
คุณพี่
รอสักครู่นะคะ
จ้า
ถึงขอนแก่นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แม่นผ่านหม้องอะนี่อยู่ผ่านหม้องอันสะพานขึ้นไปโกสุม
ก็เลยมาทางนี้
เอาก็ต้องมาทางนี้จ้ะอือ
ยังบ่ไปไสมาไสอยู่แต่สนิทก็ได้
ก็จากโกสุมโกสุมไปอุดรก็สองชั่วโมงเนาะเราก็ขี่นี่มาสองชั่วโมง
เจ็ดโมงแปดโมงแล้วตอนนี้คุณแม่
กว่าสิฮอดก็น่าจะบ่ายกว่าเกือบบ่ายสองพู้นล่ะ แต่ว่าแดดนี่คือสุดยอดเลย
แดดคักแดดแน่
แดดร้อน แดดร้อน
อยากนอนเด้
เวลากินอิ่มอิ่มแล้วก็ไปนอนบัดนี้ นอนยาวเลยจนฮอดกรุงเทพพู้นล่ะบัด
เอาแต่กับแฟนของเรา หัวมอนก็ฮอดแล้วแต่ไปแกะเบิ่งใส่ได้บ่น้อ
ใส่ได้อีกบ่วะ
ถ้าใส่บ่ได้คือต้องใส่เจ็ดนิ้วแหล้ว
สั่งมาก็
แต่ว่ามันสิใส่แนวรัดบ่ได้
ใหญ่เกินน้อยเกิน
เจ็ดนิ้วมันก็พอดีอยู่แต่ว่ามันใส่แนวรัดบ่ได้
มันใหญ่บ่
ยามอั่นยามใส่อันนั้นแหม
แต่ว่าชุดเพชรไอ้แซมแต่แม่นเลาเหลื่อมดีดีนะ
ชุดเพชรอันใด
ชุดเพชรเลาใส่เมื่อคืนนี่
ลำเพลินน่ะบ่
หึเป็นชุดเพชรเลย
ของผู้ใด
ไอ้แซมเลาตัดมาใหม่
สีดำ
สีน้ำเงินหรือเปล่า
แม่นของอ้ายแซมแม่นอ้ายแซมอยู่ติ
อืมไอ้ไอ้โอ้ยสีน้ำเงินหรือ มันมีอยู่เพลงหนึ่งเราไปอัด สีน้ำเงินหรือสีน้ำตาล
ผู้ใดโอ้สีน้ำตาล
เหลื่อมดีดี
สีน้ำตาลมันคือลายของเราน่ะ
เออ
สีน้ำตาลมันเดียวกัน
มันอั่น ไอ้แคทออกไปยืนถ่ายคลิป แล้วมันสะท้อนแสงแหม แสง
อืม
ชุดของอั่น ไอ้ต้นยังบ่สู้ เพราะว่าของไอ้แซมมันเหลื่อมกว่าเนาะมันเล่นไฟแหม
อืม
ถูกไฟนี่ โอ้ มับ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 
ชุดใหม่เนาะ
อืม สีน้ำตาลน่ะ แล้วก็ชุดอันเก่าเลาน่ะ ตัวสีน้ำเงินคือกันมั้งที่ว่าเป็น
เหลื่อมๆหลายๆ
เป็นเพชรน้อยน้อยคือจั่งอั่นตัวสีฟ้าของบักหล้าน่ะแหม
เออ
เออ นั่นแหละ อันนั้นก็เหลื่อมดีเล่นไฟดีอันนั้นก็เลย เอาสำหรับพี่น้อง อันนี้แค่ก็มาอัปเดตกันเนาะ แต่แค่สิพากันอัปเดตเรื่อยๆคันแม่นได้จอดกินข้าวได้จอดพัก
อ่า
แม่นคันบ่จอดก็อาจจะมีไลฟ์คุยกับแม่แม่พอเป็นหมู่ เพราะว่ามานะก็สิหลับ <laughs> จั่งซั้นคลิปนี้แค่ขอฝากส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า